ข้อสิบแปดเนาะ เมื่อทอดลูกเต๋าหกลูกพร้อมกันความน่าจะเป็นที่จะได้แต้มไม่ซ้ำกันเลยเท่ากับข้อใด ข้อหนึ่ง หนึ่งส่วนสามร้อยยี่สิบสี่ข้อสอง ห้าส่วนสามร้อยยี่สิบสี่ข้อสาม หนึ่งส่วนหนึ่งร้อยหกสิบสองและข้อสี่ ห้าส่วนหนึ่งร้อยหกสิบสอง เรื่องความน่าจะเป็นเนาะโดยโจทย์บอกว่าทอดลูกเต๋าหกลูกพร้อมกัน และได้แต้มที่ไม่ซ้ำกันเลยแสดงว่าอะไร แสดงว่าแต่ละหน้า มันมีหกลูกถูกปะ ทำให้เกิดได้เพียงแค่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกถูกปะถึงจะไม่ซ้ำกันเลย เพราะฉะนั้นก็หกลูกเกิดได้แค่หนึ่งถึงหก ก็ดูว่ามีทั้งหมดกี่แบบครับแต่ละ ลูกที่หนึ่งเป็นหนึ่งลูกที่สองเป็นสองลูกที่สามเป็นสาม สี่ ห้า หกตามลำดับถูกปะ ต่อไปก็เป็นอันนี้เป็นสองมั่งเป็นหนึ่งมั่งสลับกันไปเรื่อยๆได้ทั้งหมดกี่วิธี คือกี่วิธีครับ เพราะฉะนั้นวิธีการทำก็คือลูกแรกอ่ะจะเกิดอะไรก็ได้ตั้งแต่หนึ่งถึงหกก็คือหกวิธี ลูกที่สองเลือกไปแล้วตัวหนึ่งก็เหลือห้าตัว เลือกไปแล้วสองเหลือสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่งก็คือหกแฟกซ์ หกแฟกก็คือ ไม่ต้องคิดเลขติดไปเนาะเพราะฉะนั้นวิธีทั้งหมด ในข้อนี้ก็คือหกแฟกถูกปะได้แต้มไม่ซ้ำกันมีแค่เคสก็คือหนึ่งถึงหก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกถูกปะครับอืมซึ่งลูกเต๋าแต่ละลูกมันไม่เหมือนกันถูกปะ ลูกเต๋าลูกที่หนึ่งเลือกได้ทั้งหมดหกหน้าลูกเต๋าเลือกที่สองเมื่อเราเลือกไปแล้วหนึ่งลูกเต๋าเลือกที่สองก็เหลือห้าหน้าเหลือสี่หน้าเหลือสามหน้าเหลือสองหน้าเหลือหนึ่งหน้าตามลำดับ จะจะตอบว่าเป็นเคสเดียวไม่ได้นะครับเพราะว่าลูกเต๋าแต่ละลูกมันไม่ซ้ำกันถูกปะครับ ลูกเต๋าทุกลูกเราจะวิธีการทำความน่าจะเป็นลูกเต๋าแต่ละลูกจะคิดว่าเป็นลูกเดียวกันไม่ได้ ต้องเป็นคนละลูกกันหมดเลยสมมติลูกที่หนึ่งออกหนึ่งลูกที่สองออกสองกับลูกที่หนึ่งออกสองลูกที่สองออกหนึ่งก็เป็นคนละเคสกันนะเป็นสองเคสเนาะ โอเคนะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ ได้ทั้งหมดหกแฟก มันหาความน่าจะเป็นวิธีทั้งหมดมีลูกเต๋าหกลูกแต่ละลูกออกได้กี่หน้าครับ หกหน้าถูกไหมหกคูณหก คูณหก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  นี่คือวิธีทั้งหมดครับเพราะฉะนั้นมันถามความน่าจะเป็นก็คือหกแฝกหารด้วยหกคูณหกคูณหกคูณหก หกครั้ง นั่นเอง เพื่อความง่ายเราอย่าเพิ่งคิดเลขเนาะ เรากระจายออกมาอย่างนี้ ตัวไหนตัดกันได้เราก็ตัดกัน ถูกปะได้ออกมาเป็น ห้าส่วนสามคูณสามคูณหกคูณหก คือ ห้าส่วนสามร้อยยี่สิบสี่นั่นเอง ข้อนี้ตอบห้าส่วนสามร้อยยี่สิบสี่นะครับ ดูในช้อยก็ตรงกับช้อยในข้อที่สองนะครับ ไม่ยากเนาะ ก็ดูว่าวิธีการเกิดขึ้นตามที่โจทย์ต้องการมีทั้งหมดกี่แบบ ซึ่งข้อนี้ความน่าจะเป็นที่จะได้แต้มไม่ซ้ำกันเลย มันมี แบบเดียวก็คือหนึ่งถึงหก แต่ว่ามันมีทั้งหมดหกลูกแล้วก็ไปดูว่ามีทั้งหมดกี่แบบถูกปะคือเคสมีแค่เคสเดียวก็คือต้องเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แต่ว่าแต่ละลูกมันจะสลับกันได้ ลูกนี้จะเป็นหนึ่งลูกนี้จะเป็นสองลูกนี้จะเป็นสามถูกไหมครับ เนาะเพราะฉะนั้นเราก็ไปดูว่าจะมีทั้งหมดกี่แบบก็คือ หกคูณห้าคูณสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่งนั่นเองถูกปะ อืมพอเรารู้แล้วเสร็จปุ๊บเราก็ไปดูวิธีทั้งหมดก็คือหกคูณกันหกครั้งเอามาหารกันได้ความน่าจะเป็นในข้อนี้ตอบห้าส่วนสามร้อยยี่สิบสี่ครับ